สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะฮะวันนี้พบกับผมเช่นเคยนะฮะลุงดิ่งเพชรยนต์นะวันนี้มีรถสวยน่าใช้คุ้มค่าคุ้มราคามาแนะนำหนึ่งคันนะครับสำหรับคันนี้นะครับได้เป็น Toyota Vios 1.5 Entry ปี 2019 และเลขไมล์เขาแค่ 90,000 โลนะฮะเป็นรถหน่วยงานครบสัญญาเช่านะเขาเข้าเช็คระยะ service ที่ศูนย์ประจำต่อเนื่องนะครับ โครงสร้างเดิมนะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมรอบคันเดิมกระจกแท้เดิมรอบคันนะฮะคันนี้สนนราคาต่ำสุดแล้วนะ ของในร้านนะฮะสำหรับ Toyota Vios ผมเลยมองว่าน่าใช้มากนะฮะเพราะว่าถ้าเป็นสีขาวหรือสีดำเนี่ยนะครับราคารุ่นเดียวกันปีเดียวกันเนี่ย เขาตั้งขายอยู่ที่ 350,000นะครับ359นะคันนี้สนนราคาเพียงแค่ 329,000 บาทครับฟังไม่ผิดฮะนะครับเป็นสีบรอนซ์เงินนะฮะใครที่ไม่ชอบสีฉูดฉาดนะก็สีพื้นๆนะฮะสีบรอนซ์เงินคันนี้เลยแนะนำนะฮะเลขไมล์น้อยด้วยเลขไมล์90,000 โลนะฮะรถมือเดียวนะฮะ คันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนอยู่ที่ 5,700 บาทตลอดสัญญานะครับ ใครสนใจติดตามรับชมคลิปนี้ให้จบนะครับ ก่อนรับชมเช่นเคยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อย แล้วก็ไปรับชมพร้อมกันเลยนะฮะโคมไฟหน้าแท้เดิมครับสวยๆใสๆนะฮะไม่มีร่องรอยสะเก็ดหินเลย ไม่กรอบไม่แตกไม่เหลืองไม่ร้าวนะฮะแท้เดิมเลยนะฮะกระจังหน้าเขาเป็นโครเมียมนะคาดยาวมามีโลโก้โตโยต้าอยู่ตรงกลางนะฮะโคมไฟหน้าซ้ายหน้าขวานะครับแท้เดิมนะชายกันชนด้านล่างนะฮะไม่มีครูดไม่มีเบียดนะฮะเท่าที่เจอนะจะมีร่องรอยสะเก็ดหินอยู่ประมาณ 2-3 จุดนะฮะนี่ฮะตรงปลายกันชนนะแล้วก็ ฝากระโปรงนิดหนึ่งนะฮะ นี่ครับฝากระโปรงนะจะมีอยู่จุดเดียวนะฮะ นี่ นะ คงไม่ได้ทำสีให้นะลูกค้านะไม่อยากให้มันเป็นตำหนิเนาะนะฮะแต่เดี๋ยวจะลองแต้มสีแล้วก็ขัดเคลือบให้ดูนะฮะจะได้สวยใสบางเดิมนะ ฮะอ่ะมาดูภายในห้องเครื่องกันครับ อ่ะไปรับชมกันต่อนะฮะนะ คันนี้สวยใสกริบเลยผมบอกเลยนะฮะใครได้ไปเนี่ยคุ้มแน่นอนนะฮะหัวน็อตใสๆอย่างนี้เลยครับไม่มีร่องรอยการไขนะฮะ ซีลเดิมนะฮะจิกนุ่มๆง่ายๆแบบนี้นะฮะรูพรมกลมสวยทุกช่องทุกรูนะฮะรูพรมกลมสวยทุกช่องทุกรูไม่ผิดรูปไม่ผิดร่างนะฮะ นี่ฮะ บางเดิมเลยนะสติ๊กเกอร์น้ำยาแอร์อยู่ครบนะ หัวน็อตใสๆนะครับ ซอกแก้มนะฮะ นี่ฮะ กระโหลกโช้คนะฮะ ปั๊มนูนปั๊ม L นะฮะซีลเดิมเม็ดอาร์คเดิมสวยๆคมๆนะฮะ นี่เลยโคมไฟหน้าแท้เดิมนะฮะโคมไฟหน้าแท้เดิมเนาะไทโคอิโตะนะฮะ นี่ แผงบังหม้อน้ำด้านหน้าฮะ ไม่มีร่องรอยขีดข่วนหมุดพลาสติกไม่มีร่องรอยการงัดแงะนะคานนะฮะปั๊มนูนยังอยู่นะครับ นี่ครับ ตะเข็บเดิมสวยๆนะฮะ
สติ๊กเกอร์มอกนะครับ กระโหลกโช้คนะฮะเม็ดพงเม็ดอาร์คนะมาร์ค QC แต้มสีเดิมโรงงานอยู่ครบหมดเลยนะฮะฉนวนกันความร้อนนะฮะไม่ยุ่ยไม่เปื่อยนะฮะนี่เดี๋ยวสปาทำความสะอาดให้นะอันนี้รถแค่ล้างสีมานะครับ อ่ะดูตัวเครื่องกันต่อนะฮะตัวเครื่องครับแห้งๆ clean ๆนะฮะไม่มีคราบน้ำมันนะฮะฝาเสื้อสูบไม่โก่งน้ำไม่ดันนะฮะไม่มีเปลี่ยนซีลเป็นประเก็นนะฮะได้เป็นเกียร์ซูเปอร์ CVT 7 speed แล้วนะฮะอัตราประหยัดน้ำมันเนี่ยถือว่าทำได้ดีได้เลยนะฮะ18-19 กิโลลิตรเลยนะฮะขึ้นอยู่กับการขับขี่ของแต่ละคนด้วยนะครับนี่ฮะ Toyota Vios เนี่ยเป็นรถที่อึดถึกทนนะแล้วก็ไม่ sensitive เนาะคือจะไปติดอะไรเพิ่มทำอะไรเพิ่มเนี่ยไม่ค่อยรวนนะฮะล้อแม็กอัลลอยขอบ15นะฮะล้อแม็กเป็นสีเทานะฮะไม่คูดไม่เบียดขอบฟุตบาทเลยนะฮะนี่ฮะ บางเดิมนะยางเนี่ย ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วเหมือนกันนะดอกยางหนาๆนะฮะเพราะว่ายางเขาเปลี่ยน ช่วงปลายปี 2023 นะฮะ ดอกหนาลึกอยู่เลยนะฮะ มาดูที่ด้านข้างนะ ชายประตูนะ เห็นตะเข็บด้านล่างไหมนะฮะไม่ค่อมไม่เบียดลูกระนาดเลยนะฮะไม่ล้มเนาะตะเข็บนะครับ สองฝั่งเลยนะผมตรวจเช็คให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วด้วยนะคันนี้นะครับถึงบอกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะฮะ กระจกแท้เดิมรอบคันนะฮะโตโยต้านะฮะ กระจกแท้เดิมรอบคัน สะท้อนนะ หูกระจกมองข้างนะฮะสีเดียวกับตัวรถไฟเลี้ยวข้างหูกระจกมีมาให้เสร็จสรรพนะมือเปิดก็ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับเปิดขึ้นมาแผงภายในนะฮะ กระจกแท้เดิมนะแผงประตูภายในนะสะอาดสะอ้านนะฮะไม่มีร่องรอยขีดข่วนนะชายประตูนะฮะไม่เป็นสนิมซีลเดิมตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คอยู่ครบหมดนะครับนี่ฮะสวยใสบางเดิมมาดูกันที่ซอกประตูนะฮะ นี่ฮะซอกเดิมๆสวยๆอย่างนี้เลยนะฮะ แล้วดูที่ชายบันไดนะฮะ นี่ฮะร่องรอยขีดข่วนจากปลายรองเท้านี่ไม่มีเลยนะฮะลูกค้านะครับ นี่มาต่อกันที่คอนโซลครับผมนะฮะคอนโซลสะอาดสะอ้านครับนะฮะไม่มีคราบกาวไม่มีร่องรอยการเจาะนะฮะ มาต่อกันที่ตัวเบาะครับเบาะฟูๆตึงๆนะฮะได้เป็นเบาะผ้า two-tone นะฮะเป็นดำตัด ลาย ด้ายทองนะฮะ นี่ฮะ ไม่อมความร้อนเนาะ ระบายความร้อนได้ดีเลยนะฮะมาต่อกันที่น็อตประตูหลังนะฮะ นี่ครับหัวน็อตใสๆอย่างนี้ครับลูกค้านะฮะไม่มีร่องรอยการไขมาเนี่ยนะฮะ น็อตไม่ขยับเลยนะฮะอ่ะมาดูกันต่อนะฮะแผ่นเพจนะฮะ นี่ครับแผ่นเพจอยู่ด้านข้างครับตรงรุ่นตรงปีนะ2019นะฮะแผ่นเพจไม่มีพับไม่ยับไม่งอไม่มีร่องรอยการแตะการแกะการติดใหม่นะฮะ นี่แผ่นเพจนะ โอ้โหแล้วคันนี้อย่างที่บอกนะฮะฟรีดาวได้นะแล้วผ่อน 5,700 นะครับ หาสภาพแบบนี้เนี่ย ยากมากนะฮะ
ใครสนใจหาอยู่นะฮะด่วนเลย 0992602443 นะฮะผมบอกเลยนะรถเพิ่งเข้านะฮะรถเพิ่งเข้านะ นี่ฮะกว้างขวางนั่งสะดวกสบายนะฮะนะแล้วไม่มีตัวเบาะไม่มียุบไม่มีแฟบไม่มีเปื้อนเลยนะแต่เดี๋ยวไม่ต้องห่วงเดี๋ยวสปาทำความสะอาดเพิ่มให้อีกรอบหนึ่งนะฮะล้อแม็กอัลลอยอย่างที่บอกนะไม่มีครูดไม่มีเบียดขอบฟุตบาทเลยนะโอ้โห ดูแลรักษาดีนะฮะเพิ่งเคยเห็นนะฮะเพราะว่าส่วนมากถ้าเป็นรถ ของหน่วยงานเป็นรถเล็กเนี่ยนะฮะ เขาจะไม่ค่อยดูแลนะแต่คันนี้โอ้สะอาดจริงสวยจริงนะครับนี่ฮะท้ายเดิมสวยๆนะฮะโคมไฟท้ายแท้เดิมนะด้านท้ายเนี่ยมีทับทิมซ้อนแสงให้ทั้งสองฝั่งนะฮะแล้วก็มาพร้อมด้วยตัว เซ็นเซอร์กะระยะถอยมาให้อีก2จุดนะครับนะ นี่ฮะ ไอเรียงถัดมานะโลโก้โตโยต้าอยู่กลางนะฮะตัวอักษร วีออส เนาะ อ่ะมาเดี๋ยวเปิด ฝาท้าย ชมกัน ลืมให้ดูกระจกนะฮะ กระจกหลังนะฮะ แต่เดิมนะไล่ฝ้าหลังมีให้ครบเสร็จสรรพนะฮะ หลังคานะครับนี่ฮะ สีไม่ซีดไม่จางไม่ลอกไม่ร่อนนะฮะไม่มีรอยขี้นกไม่มีคราบยางไม้นะสีเงาเงาฉ่ำๆเลยนะครับ อ่ะมาดูกันที่ นี่ครับ เปิดขึ้นมาโอ้ย หน่วยงานไหนเนาะ ใช้ โลโก้แบบนี้นะหัวน็อตใสๆนะฮะนะ ไม่มีร่องรอยการไขนะฮะ ซีลเดิมตะเข็บเดิมนะฮะคมๆ นะฮะ ใช้งานยาวๆนะผมบอกเลยนะฮะ คันนี้ได้ไปใช้งานยาวๆเลยฮะโครงสร้างดีนะฮะ เครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างดีนะฮะ นี่ครับ ตะเข็บสวยๆนะครับ รถเข้าเช็คระยะ service ศูนย์นะครับ เข็บซ้ายตะเข็บขวานะฮะ นี่มาดูกันต่อนะครับนะ มีร่องรอยเดี๋ยวสปาทำความสะอาดให้นะฮะ เพราะว่ารถอย่างที่บอกนะฮะผมแค่ล้างสีมาอย่างเดียวเลยนะฮะ นี่ครับตัวยางอะไหล่แม่แรงเครื่องมือมีให้ครบเสร็จสรรพนะฮะ ท้ายก็เดิมยางอะไหล่โอ้โหสีรอบยางยังอยู่เลยนะ รถไม่เคยยางรั่วยางแบนนะฮะไม่เคยเปลี่ยนยางสำรองยางอะไหล่เนาะนะฮะ นี่ฮะซีลทางมะพร้าวนะฮะซีลเดิมนะสวยๆนะฮะ นี่ นะครับ ไปกันต่อนะครับ มา ข้างๆนะฮะ อย่างที่บอกนะฮะล้อแม็กคือยังไม่คูดไม่เบียดขอบฟุตบาทเลยอะนะฮะผมไม่ต้องไปขัดล้อแม็กแล้วดูตะเข็บด้านล่างนะฮะซ้ายขวาเนาะ ไม่มีล้มไม่มีเอียงนะฮะ ช่วงล่างนะฮะไม่มีสนิมเลยนะ สวยๆใสๆนะฮะ เห็นไหม
สวยใสบางเดิมนะฮะไม่มีสนิมนะฮะ โอ้โหน่าใช้มากนะเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อน 5,700 ครับรายได้ 12,000 13,000 ออกคนเดียวได้แล้วนะครับไปกันต่อนะฮะ นี่ฮะรอยเล็บรอยกุญแจเนี่ยไม่มีเลยนะฮะปกติผมจะเห็นประจำแหละนะครับรถนะแม้กระทั่งตัวรถผมเองนะ ก็เป็นนะ นี่ครับ ใช่บันไดนะฮะ มีร่องรอยขีดข่วนบ้างนะฮะไม่ถึงกับกินเนื้อสีนะครับเดี๋ยวลองให้น้องขัดให้นะฮะ หัวน็อตนะฮะ นี่ครับ ใสๆคมๆนะฮะใสๆคมๆนะ สติ๊กเกอร์เติมลมยางนะครับอยู่ครบเนาะนี่แล้วก็เติมลมยางไนโตรเจนด้วยนะหมดเดือน10ปี68นะพี่นะครับ ใช้งานยาวๆเลยนะฮะ อ่ะเบาะคนขับครับนี่ฮะ ไม่ยุบไม่แฟบนะมี ร่องรอยการใช้บ้างนะพี่นะแต่ไม่ปีกไม่แตกไม่ยุบไม่แฟบแล้วก็สะอาดสะอ้านนะปกติผมเห็นเบาะผ้ามาเนี่ยผมต้องให้น้องเนี่ยถอดซักแบบเถอะแบบหนักเลยนะคันนี้ก็มีนะไม่ใช่ว่าไม่มีนะฮะนี่ฮะรอยคราบในเป็นน้ำกาแฟนะเดี๋ยวซักให้นะฮะเดี๋ยวซักให้ นี่ฮะมีตัว traction control นะการลื่นไถลมาให้นะฮะกระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้านะฮะมาให้เสร็จสรรพเนาะทุกวันนี้นะฮะไฟเลี้ยวก็ต้องข้างหูกระจกนะเป็นกุญแจไขสตาร์ทนะพวงมาลัยนะฮะไม่ลอกไม่ร่อนนะได้ชุดเครื่องเสียงนะฮะแท้เดิมจากโรงงานมาเลยนะฮะ ตัวไฟฉุกเฉินอยู่ตรงกลางนะแอร์อนาล็อกปรับใช้งานง่ายนะฮะมีที่จุดบุหรี่นะสามารถเสียบUSB ได้นะฮะได้เป็นเกียร์ขั้นบันไดนะฮะ มีโหมด manual นะสามารถ change เกียร์นะฮะขึ้นลงทางลาดชันนะฮะ ขึ้นเหนือล่องใต้ทั่วไทยได้แน่นอนนะฮะ ไร้กังวลนะฮะ เหลือเฟือดูฝ้าดินะฮะฝ้าเพดานเนี่ยสะอาดสะอาดนะฮะ ฝ้าเพดานก็สะอาดสะอาดนะฮะรอบคันเลยคันนี้นะฮะสวยใส นะ ใช้ต่อยาวๆเลยพี่นะครับผมบอกเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวสรุปให้ดีกว่านะครับสำหรับคันนี้อ้าวลืมให้ดูตัวเลขไมล์เนาะ เดี๋ยวดูเลขไมล์กันก่อนนะ กุญแจนะฮะ ดูเลขไมล์กันก่อน นี่เลขไมล์ฮะ 98,616 กิโลนะฮะ นี่ครับลองสตาร์ทนะ นี่ นิ่งๆเลยนะฮะ แล้วอย่างที่บอกเนาะใคร น่าจะพอรู้กันอยู่เนาะ Toyota Vios เนี่ยคือถึกทนมากนะฮะแล้วก็ไม่ sensitive นะเดี๋ยวผมสรุปให้นะครับ คันนี้นะครับ Toyota Vios 1.5 Entry ปี 2019 นะเลขไมล์ 98,000 โลรถหน่วยงานครบสัญญาเช่ามือเดียวนะฮะเข้าเช็คระยะ service ศูนย์ตลอดนะครับ คันนี้สนนราคา 329,000 บาทนะครับ เรทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ 5,700 บาทตลอดสัญญานะครับใครสนใจ
602443 ได้เลยนะฮะหรือว่าจะสนใจเป็นสีอื่นเนี่ยทักทายมาพูดคุยสอบถามได้นะฮะอันนี้ผมอยู่ในสต็อกนะฮะในโกดังของเพชรยนต์เรานะมีรถตอนนี้ในโกดังก็ร่วมๆร้อยแล้วนะหน้าร้าน200กว่าคันนะสาขา2ประมาณ60 400กว่าคันแล้วนะครับ มีทุก segment นะฮะรถอีโคคาร์เก๋งเล็กเก๋งกลางเก๋งใหญ่นะฮะรถกระบะแคปกระบะ4ประตูตัวเตี้ยตัวสูงนะรถ PPV MPV SUV รถตู้นะฮะมีครบหมดเลยนะฮะ ตอนนี้ก็ตัวไฮบริดก็เริ่มมีเข้ามาด้วยนะฮะเป็นรถหน่วยงานสักประมาณ 95% นะฮะรถมีที่มาที่ไปนะโครงสร้างเดิมรถสวยคัดเกรดต้องที่เพชรยนต์นะฮะก่อนจากกันวันนี้ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe นะฮะแล้วก็เป็นการแจ้งเตือนพี่ๆไปในตัวด้วยเนาะเพราะว่าผมอัปเดตคลิปใหม่ทุกวันนะฮะเผื่อเด้งเตือนไปที่หน้าจอโทรศัพท์แล้วมีคันไหนถูกตาต้องใจเหมือนคันนี้จะได้ทักทายเข้ามาพูดคุยสอบถามกันนะครับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมากครับแล้วพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ